ขอบนี้เกาะจากด้านในกึ่งกลางนะฮะลากข้างนอกเข้าไป กดประคองไว้อย่างนี้นะฮะ ถัดไปเรื่อย เห็นไหมฮะ ที่ผมบอกว่าไม้มันจะผุเข้าไปเรื่อยอ่ะผุเข้าไปเรื่อย แล้วก็จะเป็นข้างในก็จะเป็นโพรงนะฮะถ้ามันไม่หยุดผุข้างในต้นไม้มันจะกลวงนะฮะนี่คือเหตุผลที่ต้องทายาไม่ให้น้ำเข้านะครับแล้วก็รักษาไม่ให้เกิดเชื้อรานะครับ แต่ตัวเนี้ยมันไม่ได้ทายาไงพอไม่ได้ทายามันเป็นพันนี้ครับคุณผู้ชม เริ่มเล็กลงแล้วนะครับ ตัวที่ผมใช้อยู่นี่เป็นนกแก้ว8นิ้วนะฮะ แล้วใครบอกผมมือใหม่ผมอยากได้ปากนกแก้วสักตัวหนึ่งแต่ผมยังมือใหม่อยู่นะฮะขอซื้อสัก7นิ้วพอ แนะนำเลยครับเดี๋ยวคุณก็ต้องมาซื้อตัว8นิ้วเพราะว่าตัว7นิ้วเล็กนะครับ ทำงานได้ไม่ดีเสียตังค์ทั้งทีก็เอาที่มัน ได้ไปเลยดีไหม ครอบคลุมไปเลยดีไหมเพิ่มอีกไม่กี่บาทนะครับ300-400เอง นะ